กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GooGrant Channel นะครับ วันนี้จะเป็นไลฟ์สั้นนะครับ เพราะว่าพอดีผมติดงานเขียน paper ต่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตภาพรวมตลาดให้นะครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันในส่วนของไลฟ์ยาวพรุ่งนี้อีกที นะครับ วันนี้ขอเป็นไลฟ์สั้นก่อน เพราะว่าติดงานเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ งานค่อนข้างด่วนต้องส่งคืนนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็อู้ไม่ยอมทำ นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สั้นนะครับ แล้วถ้าใครที่ ติดตามมาดูไม่ทันนะครับ เพราะมันจะสั้นมากนะครับ ก็ย้อนดูนะครับ เดี๋ยวก็ย้อนดูเอานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวอัพรวมภาพเดตอะไรล่ะ อัปเดตภาพรวมตลาดนะครับ อัปเดตภาพรวมตลาดกันก่อนเนาะ ภาพรวมตลาดตอนนี้นะครับ บิตคอยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขาลง เพราะว่าตัวนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำ high ใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็จบ wave 3นะครับ จบ wave 3ของ wave 5ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลง wave 4นะครับ เดี๋ยวจะลง wave 4ตามแผนที่เราคุยกันไว้นะครับ เมื่อวานที่เราคุยกันไว้ว่า เดี๋ยวมันน่าจะย่อลงมาสักหน่อยตรง wave 3ตัวนี้นะครับ wave 4ของ wave 3ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าก็ตกรถกันทั่วหน้านะครับ มันไม่ย่อนะครับ ก็เป็นนิสัยเดิมๆของ wave 3นะครับ มันไม่ยอมย่อตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็จะมีอาการตกรถกันนิดหน่อยนะครับ ตกรถกันนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูลักษณะโครงสร้างของ wave เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตอนนี้มันจบ wave 3นะครับ จบ wave 3ไปแล้วนะครับ จบ wave 3ไปแล้ว แล้วก็ถ้าเราดู ตรงนี้เนาะ ดู Fibo extension ตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นนะครับ ว่าตอนนี้มันขึ้นไปยืนอยู่ตรง จริงๆมันขึ้นไปยืนอยู่ตรง 1.618 นะครับมันขึ้นไปยืนตรง 1.618 ของ wave 1 2 ตรงเนี้ยนะเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเป็น1นะครับ2 2เป็น running flat นะครับ2เป็น expanded flat นะครับแล้วขึ้นไป3แล้วเดี๋ยวลง4แล้วไป5นะครับตอนนี้ลักษณะของ wave ตรงเนี้ยนะครับถ้าหลังจากจบ5ตัวเนี้ยนะครับมันจะมีการ correction ใหญ่นะครับมันจะมีการ correction ใหญ่ใหญ่มากๆนะครับน่าจะใหญ่แบบลงมาเลยนะครับแบบที่ลงเป็น5 move ลงมาอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็น correction ที่ใหญ่มากนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในการเทรดตอนนี้นิดนึงแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จบ5นะครับผมคิดว่าเรายังไม่ได้จบ5นะครับผมคิดว่าเรายังต้อง ไปต่อนะครับผมคิดว่าเรายังต้องไปต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้มันเพิ่งจบ3ของ5ผมคิดว่าเดี๋ยวมี4นะครับเดี๋ยวมี4แล้วไป5อีกทีหนึ่งนะครับ คิดว่านะครับ คิดว่า5เนี่ยน่าจะมาจบแถวๆนี้นะครับแถวๆประมาณ 73,000เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเลขที่เราคุยกันไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมันจะลงมาแถวๆเดี๋ยวมันจะขึ้นไปแถวๆ 73,000นะครับที่มันเป็นเป้าของไอ้ตัว ฟิโบนัชชี ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะ ปึ๊บนะครับ ฟิโบนัชชีตัวเนี้ยนะฮะ เนี่ย 73,000ตรงเนี้ยนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานผมได้ไปลองเช็คดูนะครับก็พบว่าผมเจออยู่ เส้นหนึ่งนะครับเจอเส้นอยู่เส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้นะครับคือเส้นนี้นะครับเส้นเนี้ยมาอย่างไงนะครับเส้นนี้ มาด้วยการลาก all time high คราวที่แล้วจาก 20,000 นะครับแล้วก็แปะ all time high รอบนี้นะครับแล้วก็ เป็นเส้นตรงธรรมดานะครับเส้นตรงธรรมดาไม่มีอะไรตรงปื๊ดขึ้นไปนะครับปรากฏว่าเส้นเนี้ยนะครับมันจะไปตัดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับมันจะไปตัดไอ้ฟิโบนัชชี 1.236 ตรงเนี้ยนะครับซึ่งมันคือฟิโบนัชชีของตัวเนี้ยนะครับซึ่งที่เราคุยกันว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นลักษณะของ flat correction ใช่ไหมน่าจะเป็นลักษณะของ flat correction ตรงเนี้ยนะครับปึ๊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 บอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับมันตัดอยู่ตรงนี้พอดี 1.236 นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นระดับที่นักลงทุนส่วนใหญ่น่าจะมองไว้นะครับว่าจะขายแถวๆเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตอนที่ราคามันขึ้นมาถึงตรงนี้ action จะเป็นยังไงนะครับแล้วตอนนี้นะครับ wave 4เนี่ยลงได้ขนาดไหนนะครับเราก็มาลองวัดดูนะครับ wave 4ลงได้ขนาดไหน จริงๆ wave 4เนี่ยมันไม่ควรที่จะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ควรที่จะ ลงลึกนะครับเพราะว่าถ้าลงลึกมากๆโอกาสที่มันจะกลับขึ้นไปถึง 73,000 มันก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับถ้าเราดู เขาเรียกว่าอะไร Fibonacci extension ของตัวนี้นะครับปึ๊บ Fibonacci เฉยๆโทษทีเราจะเห็นว่ามันจะมี 1.618 อยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยแถวๆนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็น ราคาเป้าหมายเหมือนกันนะครับราคาเป้าหมายแถวๆนี้ 72,000 73,000 นะครับตอนนี้เดี๋ยวมันจะย่อนะครับเดี๋ยวมันจะย่อซึ่งมันไม่ใช่เดี๋ยวหรอกมันย่อแล้วนะครับมันย่อลงมาแล้วนะครับแล้วก็ เป้าหมายในการย่อตอนนี้นะครับเป้าหมายในการย่อตอนนี้ก็อยู่แถวๆเนี้ยนะครับแถวๆกล่องประมาณ มีตรงนี้นะครับ 65,300 นะครับแล้วก็มีตรง ไหนล่ะ มี 0.5 มีตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับทำไมผมมีเลขฟิโบนัชชีหลายอันรวมกันอ๋อโอเคนะฮะมีตรงนี้นะครับแล้วก็มีล่างสุดคือตรงนี้ลงมาได้อยู่นะลงมาได้อยู่นะฮะลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่ำสุดเนี่ยได้อยู่ประมาณ 63,000 นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะย่อไปถึงขนาดไหนเนาะแต่ต่ำสุดได้ประมาณ 63,000 นะครับคิดว่าอาจจะลงไปถึง 63,000 เลยก็ได้นะครับก็ได้แต่ว่าณตอนนี้จังหวะที่มันลงนะครับจังหวะที่มันลงตรงนี้มันไม่ใช่ ผมยังไม่คิดว่านี่คือการลงเพื่อลงเลยนะครับผมยังคิดว่านี่คือการย่อนะครับนี่คือการย่อเพราะว่า ลักษณะโครงสร้างของราคามันก็ยังไม่ได้ถูกทำลายอะไรนะครับยังอยู่ดีกินดีนะครับยังอยู่ดีมีสุขอยู่นะฮะคราวนี้มันก็มีแนวรับอยู่อันหนึ่งที่เราควรจะรับอยู่นะครับคือเส้นนี้นะครับเนี่ย นะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่ามันตกลงมานะครับมันตกลงมาแต่เดี๋ยวเนี่ยพอลงมาย่อตรงนี้ปุ๊บจังหวะที่ขึ้นไปนะครับจังหวะที่มันกลับขึ้นมานะครับผมเข้าใจว่าถ้ามันลงมาถึง 63,000 เนาะถ้ามันลงไปถึง 63,000 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีการ ย่อเป็น ABC อย่างนี้ นะครับ เนี่ยแล้วมันจะชนเส้นนี้พอดีนะครับมันจะชนเส้นนี้พอดีแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป้าแรกของลงเวฟนี้เลยเนี่ยจะลงที่เท่าไหร่นะครับยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติมันจะลงมาที่ 63,000 ก็จะลงมาประมาณนี้ นะครับลงมาท่านี้นะครับเสร็จแล้วค่อย move ต่อไปข้างบนค่อย move ต่อไปข้างบนแบบนี้นะครับแบบ5 move ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอย่างเงี้ยนะฮะ ปึ๊บนะครับ1 2 3 4 5ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าตอนจังหวะที่ย่อมันจะย่อได้ลึกขนาดไหนนะครับตอนนี้ตลาดเนี่ยเป็นขาลงชัดเจนนะครับตลาดเป็นขาลงชัดเจนแล้วก็ ยังต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับอาจจะลงมารอรับข้างล่างหน่อยนะครับรอรับ บิตคอยข้างล่างๆหน่อยนะครับแนวรับแรกที่เราเห็นนะครับถ้าไม่ได้ดูตามเป้าหมายของฟิโบเนาะก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ตรงประมาณ 65,000 นะครับแนวรับแรกนะครับแนวรับแรกอยู่ประมาณ 65,000 นะครับแนวรับที่2ก็จะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ 63,000 ซึ่งก็คือไอ้ตรงเนี้ยพอดีนะครับ คือตรง 63,000 ไอ้ด้านล่างที่มันเป็นฟิโบ 0.618 ซึ่งมันเป็น Golden Pocket พอดีนะครับตรงเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป้ากล่องใหญ่ๆของเราในแนวรับรอบนี้นะครับตรงนี้เป็นเว็บ4ใหญ่ดังนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะลงมานะครับค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะลงมาตอนแรกอันนี้เนี่ยของเวฟ4ย่อยของ3เนี่ยมันจะลงหรือไม่ลงก็ได้เพราะมันอยู่ในเวฟ3ถูกไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันคือเวฟ4ใหญ่แล้วนะครับเมื่อมันเป็นเวฟ4ใหญ่เนี่ย มันน่าจะลงนะครับมันน่าจะลงนะครับมันควรที่จะลงถ้ามันไม่ลงมันขึ้น 5 ไม่ได้นะครับแล้วถ้ามันลงเยอะเกินไปมันก็อาจจะไม่มี 5 ให้ขึ้น นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าอาการจะเป็นไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะย่อลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะย่อลงมาเนี่ยเป้าหมายของเราอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ 65,000 ถึง 63,000 ถึง 65,300 นะครับ 63,200 ถึง 65,200 แถวๆเนี้ยนะครับถ้าใครที่ยังดูไม่ทัน ก็ลองไปไล่ดูนะครับลองไปไล่ดูนะครับแล้วก็ เนี่ยจะมีแนวรับหลักแค่2แนวนะครับแค่2แนวเนี้ยนะครับตอนนี้เวลาที่มันลงนะครับเดี๋ยวมันจะลงเป็น wave มันจะลงเป็น5 wave นะครับเนี่ยตอนนี้ลงมาแล้ว3นะครับเห็นไหม ตอนนี้มันจะลงอย่างเงี้ยนะครับ1 2นะครับแล้วเดี๋ยว3 4 5แถวๆเนี้ยนะครับไม่รู้จบตรงไหนเนาะยังไม่รู้จบตรงไหน3มันจะลงมาแถวนี้แล้วก็เด้งขึ้นมา4แล้วลง5นี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับยังไม่รู้ว่าตรงนี้จะจบยังไงนะครับแต่ณตอนนี้เราเห็นลักษณะของโครงสร้างที่มันเป็น wave 5 wave ลงมาแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราเห็นละตอนนี้เราอยู่ใน wave 3นะครับเราอยู่ใน wave 3ของ3นะครับซึ่งมันจะลงแรงนิดหนึ่งนะครับมันจะลงแรงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็น ตรงนี้ นะครับ เป้าหมายตอนนี้นะครับ wave เนี้ยลงเนี่ยน่าจะลงได้ถึง 2.618 ถึง 3.618 ไม่แน่ใจว่าจะลงอะไรอาจจะลง 3.618 มาเลยก็ได้นะมันพอดีเป๊ะกับตรงนี้ด้วยกันพอดีนะฮะเดี๋ยวนะ ปึ๊บมันอาจจะลงมาที่ประมาณ 65,300 พอดีเลยนะครับอาจจะลงมาพอดีเลยตรงเนี้ยนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นแนวรับหลักที่เรามีนะครับแนวรับหลักที่เรามีนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูตัวโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์เราก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันจะมีก้อนอะไรสักอย่างยึกยือเห็นไหมก้อนเนี้ยนะครับ ก้อนเนี้ยนะครับซึ่งน่าจะรับอยู่นะครับน่าจะรับอยู่นะฮะแต่จริงๆเนี่ยจริงๆมันจะจบแค่ตรงนี้ก็ได้นะมันจะจบแค่ตรงประมาณ 65,000 66,000 นี่ก็ได้นะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่า มันจะจบไหมสิเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องเผชิญแรงขายที่ค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ทำ all time high ไปซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะ เนี่ยเรามีแนวรับอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะรับอยู่ไหมนะครับแต่แนวรับล่างนี่น่าจะรับอยู่นะครับน่าจะรับอยู่ถ้ารับไม่อยู่จริงก็มีแนวกล่องด้านล่างกล่องตรงนี้นะครับ2จุดเนี้ยถ้าดูตาม volume profile ก็จะเห็นว่าเป็นแนวรับที่ดีนะครับเป็นแนวรับที่ดีมี2จุดเนี้ยนะครับ แต่ก็รอลุ้นดูแล้วกันนะครับตอนนี้ดังนั้นเนี่ย เราเพิ่มอีกจุดนึงแล้วกันเผื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์นะฮะ อ่ะแนวรับเนี่ยนะครับมีอย่างนี้นะครับ 65,000 นะครับประมาณ 60,000 66,000อะไร 66,000นะครับ 66,000ถ้วนๆนะครับ 65,000นะครับ 65,300 64,300 แล้วก็ 63,200 นะครับเนี่ย4จุดเนี่ยนะครับ4จุดผมไม่แน่ใจว่าด้านบนนี่มี VWAP อะไรที่รับอยู่ไหมอาจจะมีตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้ อ่ะตัวนี้แหละนะครับมี VWAP ตัวนี้ที่รับอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดู VWAP ตัวนี้ปุ๊บนะฮะอ่ะตัวนี้น่าจะรับอยู่แล้วก็ตัวกลางนี่ผมไม่แน่ใจว่า VWAP ไหนวะนี่ปะ อ่ะตัวนี้แหละนะครับ อ่ะจะมี4จุด4 VWAP หลักๆนะครับ4 VWAP หลักๆที่ได้มาถ้าคุณพอดีผมจะไม่ได้เปิด live trade นะแล้วก็ถ้าใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครที่ เทรดอยู่ก็ลองกด VWAP นี้ดูนะครับมี4จุดนะครับมีจุดนี้นะครับจุด28 ตุลานะครับ28 ตุลา7โมงเช้านะครับมี2พฤศจิกาทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มี6พฤศจิกาทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มี อันนี้อันสุดท้ายจะเป็น7พฤศจิกา บ่าย3นะครับถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนดูนะพอดีวันนี้เป็นไลฟ์สั้นต้องขอโทษด้วยเพราะว่าติดงานนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับจะมีประมาณนี้แนวรับนะครับเดี๋ยวรอดูท่าที่ Bitcoin มันลงมานะครับท่าที่มันลงมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับอย่างน้อยที่สุดต้องเป็น3 wave นะครับดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดใครที่อยากจะ cut นะครับที่อยากจะ cut แล้วลงไปรอรับข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่มันจะเด้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าช็อตที่มันจะเด้งมันจะเด้งขนาดไหนนะครับมันอาจจะเด้งเป็น running flat เลยก็ได้นะครับคราวนี้จังหวะที่มันเด้งนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเห็นอะไรอย่างนี้ นะครับสมมุติว่ามันลงมาแถวๆนี้ใช่ไหมแถวๆประมาณ60,000อาจจะลงที่ 66,000 แนวรับแรกเลยแล้วก็เด้งเลยก็ได้นะครับซึ่งเวลาที่มันเด้งเนี่ยนะครับถ้าตรงนี้คุณ cut ไม่ทันเนี่ยถ้าตรงนี้คุณ cut ไม่ทันแล้วก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้ cut นะตรงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ไปต่อไม่ได้ รีบอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเอาคอยที่ผมถืออยู่เนี่ยมันก็ยังวิ่งดีนะครับมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อวาน อย่างที่แจ้งไปใน Discord นะครับ ว่าผมก็ เขาเรียกว่าอะไรก็เข้าเอาคอยเอาบิตคอยไปเปลี่ยนเป็นเอาคอยพอสมควรเพราะผมเห็นว่าบิตคอยเดี๋ยวมันจะลงนะครับก็เลยเอาบิตคอยไปเปลี่ยนเป็นเอาคอย บางตัวที่มันน่าจะพุ่งนะครับหนึ่งเนี่ยใน list ในเนี้ยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ list ในเนี้ย list ด้านขวานะครับคือสิ่งที่คุณไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวนะ list ไหนวะ list เปิด list สิ เนี่ยนะครับที่ผมเข้าไปก็มีเท่านี้นะครับก็มีเนี่ย Rune ก็เข้าไปแล้วนะครับ Rune เดี๋ยว Rune ร่วงใหญ่เลยนะครับ เข้าแล้วร่วงเลยนะครับถึงแนวรับแล้วนะครับแล้วก็ Litecoin Doge นะครับ Doge ก็เข้านะครับเพราะเห็นมัน break out แล้วก็ยืนตรงนี้ได้นะครับก็เลยเข้าไปนะครับแต่ว่า ก็เข้าไปแล้วก็ นั่นแหละนะครับเห็นมันยืนบนเส้นนี้ได้สักพักหนึ่งก็เลยเข้าแล้วตอนนี้มันกลับมา retest เดี๋ยวคงไปต่อนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโซนะครับโซก็เข้าไปเมื่อวานเพราะเดี๋ยวโซจะขึ้นไปถึงประมาณ270นะครับคิดว่านะเพราะว่า move นี้มันจบไปแล้วนะครับ move นี้มัน น่าจะจบไปแล้วนะครับน่าจะจบตรงเนี้ยแถวแถวนี้แหละนะครับที่น่าจะจบนะครับแล้วก็ XRP เมื่อวานมันเบรกนะครับมันเบรกแล้วมันมีความ bullish ตรงนี้พอมันย่อ ก็ต้องเข้านะครับแล้วก็ Elon Go นะครับ Elon Go ก็เข้าไปแล้วแต่ว่าทรง Elon Go อาจจะยังไม่ค่อยดีนักตอนแรกนึกว่าจะ bullish ได้กว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันก็ดูเป็น wave 4นะครับดูเป็น wave 4เดี๋ยวมันจะขึ้น5นะครับตอนนี้ ผมกำลังกินกำไรสั้นๆนะครับกินกำไรสั้นๆของ altcoin พวกนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปาร์ตี้ altcoin มันจะมานะครับเดี๋ยวปาร์ตี้ altcoin มันจะมาเห็นไหมมันใกล้แล้วนะครับ Bitcoin dominance มันเริ่มร่วงแล้วนะครับผมเข้าใจว่า Bitcoin น่าจะต้องสวิงอยู่แถวเนี้ยสักพักนะครับอาจจะต้องสวิงอยู่แถวแถวแถวเนี้ยสักพักหนึ่งสักประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าอาจจะค่อยปั๊ม Bitcoin กันดังนั้นเนี่ยอาทิตย์เนี้ยนะครับโดยหลักการมันควรจะเป็นอาทิตย์ของ altcoin นะครับโดยหลักการมันควรจะเป็นอาทิตย์ของ altcoin แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้า Bitcoin มันลงหนักมากจริง altcoin มันก็จะลงไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในการเทรดนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าใครที่คัดตัว Bitcoin ไม่ทันนะครับตัว Bitcoin เนี่ยถ้าคัดไม่ทันนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งนะครับเดี๋ยวมันจะลงมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะลงมาประมาณนี้ ปึ๊บนะฮะแล้วอาจไม่แน่ใจว่าจากจุดไหนนะอาจจะจากจุดนี้ก็ได้นะครับแล้วมันจะเด้งไอ้ตอนเด้งขา B ขึ้นไปเนี่ยมันได้เยอะนะครับมันเด้งได้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณอาจ จะต้องรอ เขาเรียกว่าอะไรอะ รอดูอาการนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไป ตื่นเต้นตกใจมากขนาดนั้นมันยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างราคาอะไรนะครับราคามันยังอยู่ในทรงขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละเราก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเป้าหมายในการขึ้นรอบนี้มันอยู่ที่เลยจากจุดนี้ไปนิดเดียวนะครับมันเลยจุดนี้ไปนิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ มีราคาระดับที่มันชักชวนให้นักลงทุนเขาซื้อนะครับเพราะว่าเป้าหมายมันอยู่แค่ 73,000 นะถ้าซื้อจาก 66,000 มัน ก็กำไรมันก็หน่อยเดียวนะครับแล้วมันก็ไม่คุ้มเสี่ยงถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยการ correction ก็เลยจำเป็นนะครับเดี๋ยวมันก็จะลงมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเด้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตอนเด้งเนี่ยเดี๋ยวจะเด้งสภาพไหนนะครับเดี๋ยวจะเด้งสภาพไหนเพราะว่ามันได้หลายท่านะครับมันอาจจะลงมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ตอนขา B อาจจะเด้งขึ้นไปถึงนี่เลยก็ได้นะครับถึงเนี้ยถึง 69,000 เลยก็ได้นะได้นะครับขา B ลงขึ้นมาถึงนี่ได้นะครับแล้วก็อาจจะลงมาอย่างเงี้ยนะครับปึ๊บ ถูกไหม เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อาจจะไม่ถึง6ประมาณ6ประมาณ 70,000 ก็ได้นะครับแถวๆเนี้ยนะครับลงปุ๊บนะครับแล้วก็เด้งแล้วก็ลงต่อนะครับลงต่อแล้วก็อาจจะลงต่อมาที่ประมาณ ไม่แน่ใจ เช็คก่อน อาจจะลงต่อมาที่ประมาณนี้แหละประมาณแถวๆเนี้ยนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยนะครับมันเป็นท่านี้ได้นะครับมันเป็นท่านี้ได้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราต้องระมัดระวังถ้าคุณเล่นแต่ Bitcoin นะถ้าคุณเล่นแต่ Bitcoin ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่คุณควรจะซื้อด้านล่างนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะแต่ว่าหมายความว่าเวลาที่มันลงมาถึงแนวรับเวลาที่มันลงมาถึงแนวรับอาจจะเป็นจุดที่ทยอยเข้าได้นะครับถ้าคุณได้ขายข้างบนนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ขายตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าตกใจนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใกล้จะถึงแนวรับแล้วนะครับถ้าคุณคัดตรงนี้คุณก็จะเป็นการคัดที่แนวรับนะครับซึ่งก็จะงงๆนิดนึง นะครับซึ่งก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าแนวรับจริงๆเราควรจะรับนะครับไม่ควรจะขายนะครับแล้วก็ รอดูอาการนะครับเดี๋ยวรอดูอาการผมคิดว่าเส้นนี้น่าจะรับไม่อยู่นะครับเส้นเนี่ยนะครับเส้นที่เราเห็นเนี่ยเส้นที่ผมทำมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยน่าจะรับไม่อยู่เดี๋ยวมันจะต้องลงไปก่อนแล้วค่อยเด้งกลับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะทะลุเส้นแล้วจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูอาการกันอีกทีนะครับตอนนี้ถ้าดูลักษณะของ indicator นะครับคุณก็จะเห็นว่า volume เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับตอนขึ้นมันก็มีก้อน volume นี้ขึ้นก็ดีนะครับขึ้นมาเสร็จแล้วตอนนี้ก็พักตัวลงไปก็ volume ก็ลงไม่ได้มีปัญหาอะไรในระยะสั้นนะครับ เวลาที่เราดูเนี่ยเราอาจจะดูอย่างนี้ก็ได้ว่ามันจะกลับตัวตรงไหนนะครับถ้า OBV นะครับถ้า OBV ตัวเนี้ยนะครับ ในกราฟสักประมาณ1ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงนะครับถ้า OBV ตัวเนี้ยมันเริ่มเชิดหัวขึ้นนะครับมันเริ่มเชิดหัวขึ้นนะครับจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าเดี๋ยวมันจะเด้งนะครับมันอาจจะมีลักษณะของการลงมา5 move ใช่ไหม1ใช่ไหม3 2 3 4 5ตรงเนี้ยนะครับแล้วจังหวะหนึ่งนะครับมันจะมีแบบขยิกขยือนิดนึงเนี่ยจังหวะเนี้ย OBV มันจะค่อยๆขึ้นนะครับมันจะค่อยๆขึ้นนะครับพอจังหวะที่ OBV ขึ้นนะครับมันจะมีดิฟอีกทีหนึ่งฟึบนะครับแล้วมันจะไปนะครับแล้วมันจะไปจังหวะเนี้ย OBV ก็จะพุ่งตามไปเลยนะครับ จังหวะ2จังหวะเนี่ยนะครับจังหวะที่ OBV มันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับตอนที่ราคามันลงเนี่ยตัวนี้เป็นจุดที่เข้าได้นะครับตัวนี้เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่ามันมีคนเก็บของนะครับมันมีคนซื้อของนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็รอดูจังหวะอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับรอดูจังหวะอะไรอย่างนั้นก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่อยากที่จะแบ่งไม้รับแถวเนี้ยนะก็รอดูจังหวะอะไรก็ได้แถวรอดูจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมเข้าใจว่าแนวรับเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับแนวรับเนี่ยประมาณเนี้ย ยังไม่เห็นความ เป็นไปได้อื่นนอกจากประมาณนี้นะครับนอกจากประมาณนี้คราวนี้เนี่ย ถ้าดูในภาพระยะสั้นนะครับภาพระยะสั้นเนี่ยราคามันจะเบรกเมื่อไหร่นะครับราคามันจะเบรกเมื่อไหร่เดี๋ยวเรารอดูตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บ นะฮะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวราคามันจะลงมาแถวๆนี้แหละนะครับแถวๆประมาณ 65,900 นี่แหละนะครับแล้วจังหวะที่มันจะเบรกเนี่ยมันจะมี2ขยักนะครับมันจะมีตอนนี้คุณเห็นไหมว่าลักษณะมันเป็น wave 1 2 3 4 5นะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่มันขึ้น wave 4เนี่ยมันจะเบรกนะครับมันจะเบรกไอ้ตัวนี้มันจะเบรกเส้นนี้นะครับ เข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะต้อง มีเส้นนี้ เส้นเอา VWAP ดีกว่า VWAP ง่ายกว่านะครับเดี๋ยวจังหวะที่มัน เป็น wave 4เนี่ยมันจะเบรกไอ้นี่นะครับมันจะเบรกเส้น VWAP ที่จากหัวตรงเนี้ยนะครับหัว วันที่ 9 พฤศจิกา2ทุ่มเนี่ยนะครับมันจะเบรกเส้นเนี่ยปุ๊บขึ้นมานิดนึงพอหลอกให้คน เขาเรียกว่าอะไรอะ หลอกให้คนตื่นเต้นว่าเดี๋ยวมันจะเด้งแล้วนะครับแต่มันจะไม่เด้งนะครับมันจะไม่เด้งมันจะลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเบรกเส้น VWAP นี้นะครับแล้วก็ fake out กลับลงไปต่อนะครับมันจะเป็นอาการนี้นะครับแล้วพอ fake out กลับลงไปต่อทุกคนก็จะคิดว่ามันจะลงต่อนะครับซึ่งมันจะไม่ลง นะครับซึ่งมันจะไม่ลงนะครับแล้วมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปเป็นขา B นะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เห็นท่านี้มาตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปคัดที่แนวรับนะครับถ้าถึงแนวรับเนี่ยจริงๆเป็นที่ซื้อนะครับไม่ใช่ที่ขายนะครับดังนั้นเมื่อถึงแนวรับก็รับซะนะครับก็รับซะแล้วก็อย่าไป panic นะครับอย่าไป panic ตอนนี้โครงสร้างยังไม่ได้แย่นะครับยังไม่ได้มีอาการ ของขาลงนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับแต่ว่าก็ต้องพูดกันให้ชัดเจนว่า จริงๆเนี่ยคือต้องพูดกันให้ชัดเจนว่าตรงเนี้ยลงได้นะครับ ตรงเนี้ยลงไปเลยได้แต่ผมยังไม่เห็นนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นขาลงตรงนี้นะครับยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีว่าเป้าหมายด้านบนเนี่ยมันไม่ได้ไกลนะครับมันไม่ได้ไกลถ้าจุดเนี้ยไม่ใช่จุดที่ ถ้าจุดนี้ไม่ใช่จุดที่ คุณอยากจะเสี่ยงด้วยนะครับ จริงๆอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะมีการ correction ใหญ่แล้วนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการ correction ใหญ่ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้อยากจะเสี่ยงกับกำไรแค่ส่วนนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แค่หรอกมันก็เยอะอยู่นะครับมันก็เยอะอยู่ก็ประมาณแบบ เนี่ยสักประมาณ 10% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคุณ ยังไม่อยากเสี่ยงกับตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าเดี๋ยวรอให้มันทำท่าเด้งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันทำท่าอย่างน้อยที่สุดเลยนะทำท่าให้มันแบบเด้งขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยว่ากันแล้วค่อยเข้าก็ยังทันนะครับอาจจะไม่ต้องมานั่งแบ่งรับไม้อะไรแถวนี้หรอกเพราะว่า คือผมยังไม่เห็น upside ที่มันสูงขนาดนั้นผมยังไม่เห็น upside ที่มันจะขึ้นได้เยอะๆขนาดนั้นอย่างมากที่สุดตอนนี้ได้เห็นประมาณสักประมาณ 15% นะครับ ถ้ามันลงมาถึงนะถ้ามันลงถึงข้างล่างแล้วก็ upside สัก 15% นะครับซึ่ง ก็ บางคนก็จะบอกว่าไม่คุ้มเสี่ยงนะครับบางคนก็มองว่าคุ้มก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นผมนะตอนนี้ผมจะไปหาเอาคอยตัวที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะตัวที่มันพร้อมปาร์ตี้ จะคุ้มกว่านะครับจะคุ้มกว่าเพราะว่า Bitcoin ตอนนี้มันเดี๋ยวมันต้องลงอ่ะเดี๋ยวมันต้องทำโครงสร้างลงนะครับเดี๋ยวมันจะลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาทำ high ใหม่ไม่ได้แล้วก็ลงต่อนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับเป็นภาพรวมตลาดสั้นๆนะครับเพราะว่าวันนี้ วันนี้ติดอะไรนะวันนี้ติด งานนะครับวันนี้ติดงานแล้วก็ ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละอัปเดตกันไว้เท่านี้แล้วก็ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับเทรดด้วยความระมัดระวังถ้าดูแนวรับแนวต้านไม่ทันก็ตรงนี้นะครับดูอยู่ใน YouTube ตรงนี้แหละคุณก็ ไปลอง กรอดูนะครับกรอดู4จุดเนี่ยนะครับเป็นแนวรับหลักที่เรามีนะครับแล้วก็จริงๆมันมีอีกเส้นหนึ่งนะครับมันมีเส้นนี้ที่ควรไม่ควรหลุดนะครับถ้าเส้นนี้หลุดเดี๋ยวมันจะมีการ panic มากเลยนะครับเส้นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเส้นขาวๆเนี่ย นะครับเส้นนี้ไม่ควรหลุดนะครับถ้าเส้นนี้หลุดมันจะมีการ panic การขายลงมาข้างล่างแล้ว ถ้าเส้นนี้หลุดเนี่ย ผมจะแนะนำว่า นี่จะเปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ นี่จะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะครับซึ่งเส้นนี้เนี่ยมัน จะลิงก์อยู่กับคล้ายๆกับไม่ใช่ลิงก์สิเขาเรียกว่าอะไร มันจะอยู่ประมาณเส้นนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยประมาณเส้นตัวเนี้ยนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับมันดูเด้งละจากเส้นแนวเฉียงตัวเนี้ยนะครับมันดูเด้งขึ้นไปแล้วนะครับถ้ามันลงกลับมาเนี่ย มันไม่ควรจะลงกลับมาตรงนี้นะครับนะถ้ามันลงกลับมาถึงขนาดนี้อันตรายนะครับอันตรายอาจจะต้องพิจารณา ดูกันไว้นิดนึงเส้นเนี้ยนะครับประมาณ 61,000 นะครับไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเลยนะครับถ้า 61,000 หลุดนี่ อันตรายมากจะต้องระวังนะครับจะต้องระวังนะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ขอโทษด้วยที่วันนี้เป็นไลฟ์สั้นนะครับเพราะว่าติดงานจริงๆนะครับติดงานจริงๆเดี๋ยวไปเคลียร์งานให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งใน GooGrant Channel นะครับตอน 5 ทุ่มตรงนะครับ 5 ทุ่มตรงพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ยาว8ชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ยาว8ชั่วโมงชดเชยให้นะครับนะประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์เพจปลาแว่นคริปโตนะครับเพจปลาแว่นคริปโตแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนสิ่งที่เราทำนะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปที่ patreon.com/googrant นะครับ patreon.com/googrant ตรงนี้ก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาได้คุณจะได้สามารถเรียน อนุบาลปลาเหานะครับอนุบาลปลาเหาซึ่งเป็นคอร์สที่เราแถมให้นะครับสำหรับคนที่ช่วยในการสนับสนุนสังคมของเรานะครับเราจะได้ มีสังคมดีๆแบบนี้แล้วก็มีข้อมูลดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้กันฟังตลอดทุกวันนะครับตลอดทุกวันนะครับ นะประมาณนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เวลา 5 ทุ่มตรงกับ GooGrant Channel วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไลฟ์ยาวนะเนี่ย เฮ้ยทำเวลาดีครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็ไปคุยกันต่อที่ Discord Channel แล้วกันนะครับใน Discord Channel นี้นะ บอบลาแว่นนะครับเข้ามาได้นะ อ่ะ ไป